มาดันอ่ะ
ไปค่ะ จิ้มพริกเกลือค่ะ
อืม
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 เนี่ย อันนี้น่าจะพุทรา
อืม
มันฉุนอะ
อ่ะ
ไปค่ะ
ไปครับ ไปครับ
อะไรส้มปักไว้ ส้มหยิบเอาดีกว่า ขอใช้มือนะคะ
กรอบเสียงกรอบ เสียงอะไรอ่ะ
น้ำพุ่ง
อ๋อกรอบน้ำพุ่งเลยอ่ะ
องุ่นกรอบมาก
อืม กินพริกเกลืออะไรดี
มันมีความฉุนขึ้นจมูกอ่ะ มันจะคอยไอเลย น่าจะเป็นเพราะกลิ่นดองของเขาเนี่ยแหละค่ะ
เราคิดว่ากินดองแหละ อืม กินดองเข้าคออ่ะ
ชอบสุดเลยองุ่น
องุ่นน้ำมันเยอะ
องุ่นมันกรอบ
ลูกอันนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับเนี่ย มันเป็นน้ำดองมันไม่ฉุนไม่เข้าคอ อร่อยดีนะครับ
กินเยอะไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวท้องเสียนะน่ะ แล้วเนาะ
อ่ะ
เอาให้ขนาดที่มันดังป๊อปแปะ เห็นไหม กินองุ่นยัง
กินแล้วน้ำมันเยอะไงกลัวน้ำมันจะเข้าคออ่ะไออ่ะ
อืม
ก็เลย น้ำมันพุ่ง
พอละ